สวัสดีทุกท่านค่ะ Now or Never TH วันนี้มาชวนเพื่อนๆคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างระหว่างคาปูชิโน่กับลาเต้ค่ะ นอกเหนือจากกาแฟดริปแบบดั้งเดิมที่เป็นการชงกาแฟสดคั่วบดแล้วเทน้ำร้อนให้ไหลลงบนกาแฟผ่านตัวกรองที่เป็นกรวยกระดาษแล้ว คาปูชิโน่และลาเต้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับคอกาแฟทั่วโลกก็ว่าได้ คาปูชิโน่กับลาเต้ กาแฟทั้งสองชนิดนี้มีส่วนผสมหลายอย่างที่เหมือนกันเลยนะคะ รวมถึงการใช้เอสเพรสโซ่ก็เหมือนกันด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ถึงความแตกต่างระหว่างกาแฟทั้งสองชนิดหรือไม่คะ อย่างไรก็ตามคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างคาปูชิโน่และลาเต้ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงกันอยู่เสมอ ตั้งแต่ผู้ที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ หรือจะเรียกว่าเกลียดกาแฟเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ยังคงต้องดื่มมันต่อไป จนถึงกลุ่มคนรักกาแฟ นักชิมอาหาร หรือแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่า เพราะเหตุใดทำไมยังมีอีกหลายคนที่ยังคงสับสนและยากที่จะแยกความแตกต่างระหว่างกาแฟ คาปูชิโน่และลาเต้ได้ อย่างที่ได้กล่าวเอาไว้ในตอนต้นล่ะค่ะว่า ทั้งคาปูชิโน่และลาเต้ใช้เอสเพรสโซ่เหมือนกัน แต่มีสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ สัดส่วนของนมและฟองนมที่ใส่ลงไปค่ะ ก่อนที่จะลงลึกเข้าไปในรายละเอียด อยากให้เพื่อนๆได้ดูความแตกต่างเหล่านี้สักเล็กน้อยซะก่อน นั่นก็คือ อย่างแรก คาปูชิโน่แบบดั้งเดิม จะใส่นมและเอสเพรสโซ่ลงไปในสัดส่วนที่เท่ากัน แล้วเติมฟองนมอยู่ด้านบน ส่วนลาเต้นั้นจะใส่นมมากกว่าเอสเพรสโซ่และจะไล่ระดับชั้นฟองนมบางๆ อยู่ที่ด้านบนค่ะ อย่างที่สอง ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูง่ายๆว่า คาปูชิโน่นั้นจะมีฟองนมเป็นชั้นอยู่ด้านบนอย่างชัดเจน ในขณะที่ลาเต้จะผสมนมร้อนลงไปในเอสเพรสโซ่ แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างคาปูชิโน่และลาเต้ คาปูชิโน่นั้นมีจุดเด่นอยู่ที่โฟมนมที่อยู่ด้านบน ซึ่งจะมีปริมาณมากกว่าลาเต้ สำหรับลาเต้จะประกอบด้วยเอสเพรสโซ่หนึ่งหรือสองช็อต รินนมอุ่นๆลงไป และใส่ฟองนมไล่ระดับชั้นบางๆที่ด้านบน ซึ่งหลังจากจิบกาแฟไปได้สักพัก ฟองนมเหล่านั้นก็มักจะหายไปค่ะ และที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือกาแฟลาเต้ค่ะ จากร้านกาแฟชื่อดังที่พี่แอปเปิลมีโอกาสได้ไปดื่มที่นั่น ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองชีเวียส ประเทศโปแลนด์ค่ะ สำหรับลาเต้ก็มีอยู่อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยทำให้สามารถจดจำชื่อของลาเต้ได้แบบง่ายๆ นั่นก็คือให้จำความหมายของคำว่าลาเต้ ซึ่งถ้าแปลจากภาษาอิตาลีมาเป็นภาษาอังกฤษลาเต้ก็จะไม่ได้แปลว่ากาแฟลาเต้หรอกนะคะ แต่จะแปลว่านมค่ะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆได้มีโอกาสเดินทางไปที่บาร์อิตาเลียนเก๋ๆหลายๆแห่งที่อยู่ในประเทศอิตาลี แล้วต้องการจะสั่งลาเต้มาดื่ม ก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากเลยนะคะ ที่พนักงานเสิร์ฟจะยกแค่นมล้วนๆหนึ่งแก้วมาเสิร์ฟให้แทนกาแฟลาเต้หนึ่งแก้วค่ะ สำหรับคาปูชิโน่นั้น ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีต้นกำเนิดที่แน่นอนอย่างที่หลายคนชอบนำมากล่าวซ้ำๆ แล้วเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง เช่นบางตำนานของคาปูชิโน่ได้กล่าวว่าตั้งชื่อกาแฟนี้ตามพระสงฆ์ของคริสตจักรคาทอลิกแห่งคาปูชิน ซึ่งท่านโกนศีรษะ สวมหมวกทรงแหลม และสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาล ซึ่งมีการนำมาเปรียบเทียบกับสีของเอสเปรสโซ่และฟองนมว่าคล้ายคลึงกันกับเสื้อคลุมของนักบวชคณะคาปูชิน แต่หากมองลงไปดีๆที่คาปูชิโน่เมื่อรินลงไปในแก้ว เพื่อนๆสังเกตเห็นเหมือนกับบางคอมเมนต์ของชาวยุโรปไหมคะว่า มีการออกแบบที่ลงตัวคล้ายกับเศียรพระ ซึ่งมีวงแหวนเอสเพรสโซ่สีน้ำตาลล้อมรอบโฟมหนาสีขาวเอาไว้ มันก็ดูคล้ายกับการจินตนาการถึงเรื่องพระสงฆ์ของคริสตจักรคาทอลิกแห่งกาปูชิน แบบเดียวกันเลยนั่นแหละค่ะ ให้เพื่อนๆลองนึกถึงหมวกแก๊ป และหมวกนั้นมีท็อปปิ้งเป็นโฟมนมอยู่ที่ด้านบน มันก็จะช่วยทำให้สามารถจดจำถึงความแตกต่างเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับสูตรการชงคาปูชิโน่ให้อร่อยอย่างสมบูรณ์แบบ จะใช้อัตราส่วนของเอสเพรสโซ่หนึ่งในสามส่วน ผสมกับนมสตรีม นมร้อนผ่านไอน้ำ หนึ่งในสามส่วน และนมตีเป็นโฟมละเอียดสำหรับลอยด้านบนอีกหนึ่งในสามส่วน
Wow.
เพื่อนๆชอบดื่มกาแฟแบบไหนมากที่สุด ก็ส่งข้อความมาคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วหากเพื่อนๆท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่แอปเปิลด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน หรือเพื่อนๆสามารถกดที่ฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube เพื่อซื้อและส่ง Super Thanks หรือขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปนี้ เพื่อสนับสนุนช่องของเราให้สามารถทำคลิปดีๆออกมานำเสนอได้ในตอนต่อๆไป ขอบพระคุณมากค่ะ
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Możesz nas wspierać, obserwując, lajkując, udostępniając, komentując, a w przypadku nowych funkcji na YouTube już teraz możesz wesprzeć nasz kanał, kupując i wysyłając dzięki pod tym klipem. Dziękujemy bardzo.